น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆดู ดูความซ่าของเขานะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่นะคะ เทปาเช่เบียร์เม็กซิโกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะสอนเพื่อนๆทำเทปาเช่เบียร์ mango นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ mango หรือว่ามะม่วงของเรานั่นเองนะ เทปาเช่หรือเบียร์เม็กซิโกนะคะเขาจะใช้เปลือกสับปะรดในการเอามาหมักทำเบียร์นะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่รสชาติที่แปลกใหม่ออกไปอีกนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากขึ้นนะป้าหมูก็จะใช้ตัวมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรานะ รสชาติหวานหอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะ หลังจากที่ป้าหมูเตรียม สับปะรดนะคะนี่นะคะ เราก็ไปล้างทำความสะอาด เพื่อจะต้องล้างเปลือกสับปะรดให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้เปลือกสับปะรดมาเป็นส่วนผสมของเทปาเช่นะ ตัวมะม่วงนะคะ เราเลือกใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะ เพราะว่าให้กลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติที่หวานนะคะ ต้องเลือกใช้ที่สุกงอมนิดนึงนะคะ ถ้ามันเหลืองแต่ผิวยังตึงอยู่นะคะ หมายความว่า มันมันจะเปรี้ยวนะคะ ต้องรอให้เขาสลดสักวันสองวันก่อนนะ วันนี้นะคะ เราใช้น้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะป้าหมูใช้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เพราะว่ามะม่วงของเรามีความหวานนะ เราไม่อยากจะให้เทปาเช่เบียร์มะม่วงนะคะ มันหวานเกินไป เราจะใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะ ใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ น้ำหนึ่งลิตร ต้มให้ร้อนนะ แล้วก็เทน้ำตาลทรายใส่คนให้ละลายแค่นั้นนะคะ ต้องรอให้น้ำเชื่อมของเราเป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ ถึงจะหมักได้นะ ส่วนผสมของเราในการทำเทปาเช่เบียร์ mango นะคะ มีแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีโหลแก้วแบบนี้ก่อนนะ ขวดโหลแก้วแบบนี้นะคะ จะต้องไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนก่อนนะคะ ถึงจะเอามาหมักได้นะ เดี๋ยวเราจะเทเปลือกสับปะรดลงไปก่อนเลยนะคะ วันนี้เราใช้ประมาณสองร้อยกรัมนะ แล้วก็มะม่วงสุกสองลูกนะ เทลงไปเลย กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ คือมะม่วงสุกอ่ะกลิ่นเขาจะหอมอยู่แล้วนะ เพื่อนๆใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ถ้าใครชอบมะม่วงมหาชนกก็ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม กับน้ำหนึ่งลิตรนะ เพื่อนๆจะเอาไปใส่ไมโครเวฟหรือใดๆก็ตาม ก็คือให้น้ำตาลทรายเขาละลายก่อนนะ และน้ำเชื่อมของเราจะต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะ เราจะเทลงโหลหมักเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะติดสติกเกอร์ไว้นะคะ เราหมักไปวันที่ สิบเก้า นะ นับไปสามวันนะคะ เราจะใช้เวลาในการหมักเทปาเช่เบียร์ Mango นะคะ สามวันนะคะ สามวันในที่นี้เดี๋ยวเราจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยเลยเพื่อนๆ ดูนะคะว่าส่วนผสมเรามีแค่สามอย่าง มะม่วงสุก เปลือกสับปะรด น้ำตาลที่เราเอาไปต้มเป็นน้ำเชื่อม มีแค่สามอย่างนี้นะคะ เราจะได้เทปาเช่เบียร์ Mango ที่มีรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ วิธีการปิดฝานะ สวมลงไปแบบนี้ค่ะ สวมลงไปแค่นี้ นี่นะคะ ป้าหมูสวมลงไป เห็นไหมคะ เนี่ย ป้าหมูสวมลงไปเสร็จ หมุนหนึ่งเกลียว หมุนแค่หนึ่งเกลียวนะคะ ให้ฝาขยับได้แบบนี้ แค่นั้นนะคะ ห้ามปิดสนิทนะ เพราะว่าเขาจะมีอากาศภายในนะคะ เขาจะสร้างแก๊สขึ้นมานะ ตัวเปลือกสับปะรดนะ ที่ตาของเปลือกสับปะรดนะคะ เขาจะมียีสต์จากธรรมชาติ ซึ่งยีสต์จากธรรมชาติตัวนี้นะคะ มันจะออกมากินน้ำตาลและเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะ เดี๋ยวสามวันเดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ผลงานเทปาเช่เบียร์ Mango จะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมขนาดไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่เบียร์ Mango นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มีความซ่า วันนี้ครบสามวันนะคะ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม คือซ่ามากเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยซ่าเดือดแบบนี้เลยนะคะ ครบสามวันนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดูในโหลนะ คือซ่าเดือดแบบนี้เลยนะ ครบสามวันนะคะ วันนี้เราจะต้องกรองกากออกนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูจะไม่หมักเกินนี้นะคะ การทำเทปาเช่นะ ใช้เวลาสามวันเนี่ยคือแบบกำลังดีเลยนะ แล้วเราจะต้องกรองกากออกเพื่อบ่มในขวดอีกหนึ่งคืนนะคะ เราจะกรองกากออกเลยนะ ป้าหมูจะกรองใส่ขวดน้ำอัดลมนะคะ แบบนี้นะ วันนี้เราจะใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ ในการบ่มเทปาเช่นะ เทกองเลยค่ะ เรากรองผ่านกระชอนนะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเทใส่ขวดเรียบร้อยนะ เพื่อนๆจะต้องปิดฝาให้สนิทเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องบ่มในอุณหภูมิห้องอีกหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่า Tapache Beer Mango ของเรานะ จะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่Beer Mango นะคะ เพื่อนๆดูนะ ป้าหมูหมักมาสามคืนนะคะ และกองกาก มาบ่มในขวดอีกหนึ่งคืน เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้คือขวดกดไม่ลงเลยนะ ตอนนี้คือซ่ามากเลยนะคะ เนี่ย ขวดแข็งมากกดไม่ลง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดแล้วก็เทชิมนะคะว่าเทปาเช่เบียร์แมงโก้ของเราจะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนนะ เพื่อนๆดูค่ะ ว่ามันซ่าขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมา เทชิมนะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆดู ดูความซ่าของเขานะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อือหือ โอ้ยอร่อย เพื่อนๆสุดยอด คือ เทปาเช่นะว่าอร่อยแล้วนะ เทปาเช่Beer Mango อร่อยกว่าเพื่อนๆ คือ เทปาเช่เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มของเม็กซิโกนะคะมันเป็นเบียร์ของเม็กซิโกที่เขาหมักดื่มเองในครัวเรือนนะแต่ป้าหมูนะคะ มา adapt ให้เหมาะสมกับวัตถุดิบที่เรามีในประเทศไทยนะซึ่งช่วงนี้นะคะมะม่วงออกเยอะนะ ป้าหมูพาเพื่อนๆทำเทปาเช่เบียร์แมงโก้นะคะหรือว่าเบียร์มะม่วงนะ คือมันมีความอร่อยละมุนลิ้นนะมันจะมีความซ่ามีแอลเล็กๆนะเพื่อนๆนะ มันจะได้เครื่องดื่มที่แปลกใหม่ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ บอกเลย วัตถุดิบที่ป้าหมูให้ใช้เนี่ยก็น้อยมากนะน้ำตาลทรายที่ป้าหมูให้ต้มกับน้ำหนึ่งลิตรนะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาวแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเท่านั้นเพื่อนๆห้ามเกินนะเพราะว่า มันจะได้ความหวานจากมะม่วงนะคะเพราะว่าเราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะ มันจะได้ความหวานหอมจากมะม่วงสุกอยู่แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆใส่น้ำตาลมากกว่าที่ป้าหมูกำหนดนะ มันจะมีความหวานรุนแรงเกินไปนะ ในการที่ป้าหมูให้หมักสามคืนนะคะ และกรองกากออกบ่มต่อในขวดอีกหนึ่งคืนคือมันเหมาะสมมากแล้วนะเพื่อนๆนะ มันอร่อยเลยนะคะ มันอร่อยมากเลยนะบางคนอยากโอ๊ยฉันอยากหมักให้นานๆมันจะได้อร่อย มันไม่ใช่นะคะ ถ้าหมักเปลือกสับปะรดกับมะม่วงนะหรือว่าในสูตรต่างๆที่ป้าหมูหมักนะคะ คือป้าหมูคำนวณและทดลองทำเรียบร้อยแล้วนะคะว่า หมักกี่วันมันจะได้ความอร่อยนะพยายามทำตามสูตรที่ป้าหมูสอนนะคะเพื่อนๆจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยนะ อร่อยบอกอร่อยนะคะแต่บางคนเนี่ยอุ๊ยฉันอยากจะหมักนานๆมันจะได้อร่อยขึ้นไม่ใช่นะคะ ถ้าเพื่อนๆหมักเปลือกสับปะรดหรือว่าหมักอะไรก็ตามเกินเกินกว่าที่ป้าหมูกำหนดในสูตรนะ มันจะมีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ มันจะต้องมีระยะเวลาในการทำไม่งั้นเขาไม่เรียกสูตรนะคะ ตัวเนี้ย หมักสามคืนกรองกากออกบ่มในขวดอีกหนึ่งคืนนี่คือสุดยอด ทำตามได้เลยนะคะช่วงนี้มะม่วงออกเยอะด้วยสับปะรดในประเทศไทยนะคะมีตลอดปีเลย เราจะทำตอนไหนก็ได้เทปาเช่ อันนี้ก็ป้าหมูคิดค้นสูตรมาให้ทำแล้วนะคะเพื่อนๆแค่ทำตามแบบง่ายๆเลย ใช้วัตถุดิบน้อยมากเพียงแค่สามอย่างเนี่ย เปลือกสับปะรดมะม่วง น้ำตาลนะคะที่เอามาทำเป็นน้ำเชื่อมนะ แค่นี้เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเปลือกสับปะรดเนี่ยที่ตาสับปะรดเขาเป็นยีสต์จากธรรมชาตินะคะ เขาสร้างยีสต์ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของเขาเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาหมักเครื่องดื่มนะคะ เราไม่ต้องใช้วัตถุดิบอย่างอื่นเลยนะคะ เดิมทีนะคะเทปาเช่เบียร์เม็กซิโกนะคะเขาใช้เพียงแค่เปลือกสับปะรดกับน้ำตาลนะ ที่นำมาหมักนะคะแต่ว่าป้าหมูก็ คิดค้นสูตรเพื่อให้เหมาะสมกับประเทศไทยที่มีผลไม้หลากหลายนะคะ เป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะ อร่อยจริงนะคะป้าหมูการันตีได้เลยว่าอร่อยจริงนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ